ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับผม ตีห้าของเช้าวันพฤหัสแล้วนะครับ วันนี้ก็ไข่นะครับที่เหลือนะครับจาก <laughs> กิจกรรมนะครับ ฟักไข่หาลูคาริโอ shiny นะครับผมกิจกรรมที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะ โอเคครับวันนี้น่าจะ มีแค่ใบเดียวนะครับผมก็ลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมดีกว่านะครับ ไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะครับ ได้หรือไม่ได้อย่างไรก็จะลงให้รับชมนะครับว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับไข่ใบนี้เนี่ยนะครับ มันยังมีพวกเบบีนู่นนี่นั่นนะครับ ลงมาให้เราจับนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงกิจกรรมนะครับ มันก็เป็นความทรงจำดีๆนะเออนะครับเผื่อวันหนึ่งกลับมาย้อนดูแล้วเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะอะไรประมาณนี้นะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าไข่เจ็ดกิโลใบนี้จะดีหรือไม่ดีครับผม Let's go มาครับลุ้นไข่ที่เป็น shiny ลูคาริโอกันครับ ไข่เจ็ดกิโล <laughs> เรียบร้อยครับผม ต้องบอกว่าขาประจำครับซึโบมีนะครับผม อือหือสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดโนนะครับ โอ้ เก้าสิบเลยครับ ไอ วี โหดจริงๆครับ ไอ วี น่าจะประมาณ เก้าสิบเอ็ด นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีไข่นะครับ ให้ฟักหนึ่งฟองนะครับ แล้วก็คีโมตั้งนานนะ <laughs> ปรากฏว่าได้ซูโบมีไปนะครับ แล้วก็ยังมีไข่นะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ยังลุ้นลูคาริโอได้อยู่อีกสองใบนะอ่านะครับผมแต่ในระหว่างที่จะลุ้นลูคาริโอเนี่ยนะครับ ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่านะ ผมอยากจะไปฟักไข่นี่นะครับ พวกนี้นะครับ เพื่อลุ้นเจ้าตัวเด็ดๆนะครับผม แม่แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะ จะลุ้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเอาลูคาริโอให้หมดก่อนแล้วค่อยไปลุ้นเจ้าตัว มังกรทั้งหลายนะครับผมอืมน่าสนนะครับ เอาเป็นว่าลุ้นลูคาริโอต่อดีกว่านะครับปึ๊บอีกตั้งเจ็ดกิโลครับ ไม่รู้ว่าจะแตกเมื่อไรแล้วครับเพื่อนๆครับก็แตกเมื่อไรก็มารับชมคลิปวิดีโอกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็ได้ตัวพิเศษนะครับซึโบมี <laughs> ซึโบมีไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห อยากจะบ้าตายครับ นี่ครับ โอ้ซึโบมีครับ หลังจากเมื่อวานนี้จับรถเซเรียอ่ะเคอร์เซเรียนะครับรถเซเรีย <laughs> เครเซเรียอะเครเซเรียนะครับผมอ่าเครเซเรียนะครับ ก็มีเครเซเรียไปแล้วนะครับ หลายตัวด้วยกันนะครับผมตัวที่มี ซี พี สูงที่สุดคือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับผม น่าจะประมาณ เก้าสิบ ห้า นะครับผม ตัวนี้ก็ เก้าสิบห้า ครับ ติด Lucky Trade มานะครับผม แล้วก็ ถอยไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะเก็บไว้เทรดได้อะไรได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยหก เนี่ยมาจากกล่องเจ็ดวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ วันนี้น่าจะมาจากกล่องเจ็ดวันนะครับ อ่า เกี่ยวไหมเอ่ย นะเขาไม่บอกด้วยนะครับ ว่ามาจากไหนเขาบอกว่าจับนะครับ อ๋อ โอเคครับบอสนะครับผม อ่า นะครับผม ตัวนี้น่าจะมาจากกล่องเจ็ดวันนะ ไม่แน่ใจผมทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมหรือยังนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยหก นะครับ ตัวนี้น่าจะใช้เล่น พี วี พี ได้นะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไหม อ่า นะครับ ใช้เรท หนึ่งพันห้าร้อย ได้ครับตัวนี้ โอ้ ไม่ธรรมดาครับผม ก็โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับครับ <laughs> เจ้าเคเชเลียตัวนี้นะครับผม เพราะว่าเราฟักไข่ไปได้ตัวเด็ดๆไปเลยนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงนี้ก่อน สวัสดีครับผม